ฮันแน่ ก่อนจะไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดจับตะไคร้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูต่อไปขอบคุณค่ะณมหาวิทยาลัยของมิฮาริ
มิฮาริจัง ตั้งใจจังเลยนะ
อ่ะรุ่นพี่จิโตเซ อาซึมะจิโตเซ อาจารย์ที่ปรึกษาของมิฮาริ
รายงานทำได้ดีนะ พี่ชายก็ดูแข็งแรงดีจังเลย
ขอบคุณมากค่ะ
คนเก่งต้องได้รับสติกเกอร์นะจ๊ะ
ตราเหรอ อะไรกันคะเนี่ย
ทำเป็นงานอดิเรกนะจ๊ะ
เป็นคนที่แปลกดีจัง ตอนที่ 46 มาฮิโร่กับการสะสมสติกเกอร์ ให้นะมาฮิโร่จัง เฮ้ สติกเกอร์เหรอ จัดโต๊ะในห้องใหม่ก็เจอเพียบเลยล่ะ นึกถึงตอนเป็นกระแสสมัยประถมเลยล่ะ ฉันมีเป็นสมุดสะสมเลยล่ะ น่ารักจัง ผู้หญิงมักจะสะสมกันสินะ ตอนนี้อาซาฮิก็ยังสะสมอยู่นะอ่ะ เกินคาดเลย สติกเกอร์เทศกาลขนมปังน่ะ ว่าแล้วเชียว ยังไงฉันก็ไม่ใช้แล้วน่ะ ช่วยรับไปหน่อยนะ นายโยตันชอบเหรอ
เปล่า
ขอแบ่งหน่อยละกันนะ ได้จ้า ให้แผ่นหนึ่งนะ
เออ ว้าว
โห ดีใจอย่างเห็นได้ชัดเลยอะถ้างั้นอาซาฮิก็จะให้ด้วย อ่ะนี่ ฮะ ชอบเหรอ ทางนี้ก็รู้สึกดีใจด้วยเลยอะ ฉันก็เอามาด้วยดีไหมนะ ความเป็นแม่พังพลู อะไรกันน่าปาร์ตี้แลกสติกเกอร์กันเหรอ เมื่อก่อนติดกันสินะ เอามารำลึกสมัยเด็กกันดีไหมอ๋อก็ดีนะ ในห้องเรียนจึงเกิดพลาสติกบูมขึ้นมา สติกเกอร์ชักจะเยอะขึ้นแล้วสิ ทำยังไงดีนะ ว้าย น่ารักจัง พี่เนี่ยก็สะสมด้วยเหรอ มันออกจ้า เพื่อเข้าสังคมต่างหากเล่า ว่าแต่เขาสะสมใช้ทำอะไรเหรอ เอาไว้แปะในตาราง ไม่ก็แปะจดหมายกันละมั้งคะ แต่พื้นฐานแล้วเอาไว้สะสมในสมุดนั่นแหละค่ะ หนูก็ทำนะ ตอนเด็กนะ สมุดสติกเกอร์สินะ ขอดูหน่อยสิ เอาไว้ไหนแล้วล่ะเนี่ย ในห้องหรือเปล่านะอ่ะ เจอแล้ว คิดถึงจังเลยนะ นี่ค่ะ เป็นแผ่นลอกแปะใหม่ได้ด้วยนะ เฮ้ อย่างนี้นี่เอง งั้นขอเล่มนี้นะ เอ๊ะ ไม่ได้จริงๆค่ะ มีความทรงจำมากมายอยู่ในนี้ค่ะ ขอโทษนะ อย่างน้อยสติกเกอร์ที่ไม่เอาก็เอามาแปะบ้างไม่ดีเหรอ อุตส่าห์ได้รับมาจะไม่ดีเอานะ นั่นสินะคะอ๋อพูดถึงสติกเกอร์แล้วล่ะก็ ใครอะเนี่ยรุ่นพี่ที่ห้องวิจัยนะคะถึงความจริงจะเป็นอาจารย์ก็เถอะประเมินผลวิจัยได้ดีก็เลยได้รับมานะน่ากลัวแฮะ แต่ก็เหมือนรู้สึกเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ที่โรงเรียนช่วงนี้ไหมนะ คิดว่าพี่ไม่เคยเจอนะคะ ยังไงอันนี้มันก็อธิบายยากนะนั่นสินะคะถ้างั้นก็คงต้องสติกเกอร์ที่ใช้ได้จริงก็ดีนะเอามาให้คุ้มหน่อยสิ ใช้ได้จริงเหรอน่าจะได้ใช้ในการทดลองนะคะ หยุดทำเรื่องอันตรายได้แล้วนะ ล้อเล่นล้อเล่น
ว้า
ว้าว
ว
เท่มากเวอร์
<laughs>
ดีที่เหมาะกับวัยนี้นะ ไหนเอ่ย นั่นคือว่า ใช้ได้เลยดีนะเฮ้ ไม่เข้าใจเด็กมอต้นเลยอะ
มาฮิโร่ มาฮิโร่ โบคุ เดี๋ยวฉันให้คืนนะคะ
เอ๊ะไม่เป็นไรเป็นสติกเกอร์ที่รักใช่ไหมล่ะ
การแลกเป็นสีสันนะคะ คุณพี่สาวให้มาเพียบเลยละค่ะ
คุณพี่สาวเหรอ ฮะ โอ้ยจบคลิปแล้วกดไลค์กดแชร์กด <laughs> กดแชร์กดแชร์กด subscribe กันหรือยังคะอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูต่อไปไง ขอบคุณที่รับชมนะคะ